สบายดีขณะนู่นประเทศสปป.ลาวนะครับก็ข้ามฝั่งไปก็เป็นประเทศเพื่อนบ้านเลยนะครับนี่กับ แม่น้ำโขงขั้นกลางระหว่าง2ประเทศไทยนะครับ ว้าว อ่ะทักทายกันหน่อยอูดูธรรมาเจ้
สวัสดีเจ้
อุดูธรรม
า
า
น้องกิฟครัวคุณนกเอี้ยงนะครับตอนนี้เรากันอยู่กันที่เชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะ
าสวัสดีค่ะ ค่ะ
ถึงแล้วค่ะเชียงแสน
ครับ
เลยไปก็จะเป็นสามเหลี่ยมทองคำ
ครับ
พอดีเรามาฝั่งนู้นเราก็จะถึงโซนตรงนี้ก่อนจะเป็นโซนที่เปิ้ลนั่งซุ้มเป็นซุ้มติดริมน้ำโขงพาน้องกิฟมากินของอร่อยริมน้ำโขงมาครั้งแรกก่อน
ค่ะ ใช่ครั้งแรกวันนี้พี่เอี้ยนต้องเป็นไกด์ให้หนูแล้วนะ
อ่า
<laughs> เป็นครั้งแรกเลยค่ะ
พามากินของอร่อยบรรยากาศดีๆติดริมน้ำโขงนะครับครับตรงนี้ก็เป็นแลนด์มาร์คของที่นี่เลยนะถ้าได้ผ่านมาครับก็จะมาสัมผัสบรรยากาศมากินอาหารริมข้างทางแบบนี้นะครับนะมีหลาย
ค่ะ น้ำเยอะมากเลยนะ
จ้า
ร้านให้เลือกสรรเนาะ
วันนี้พี่เอี้ยนต้องเป็นไกด์ให้หนูละร้านไหนอร่อยไม่หนูไม่รู้
ได้ เร่งร้านเดี๋ยวมีร้านประจำ
ได้หิวข้าวกันยังครับเนี่ยสาว
ค่ะ
หิวมาก
ก็เริ่มแล้วนะ
ๆเริ่มแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวไป
หิวละ
เดินดูว่าจะนั่งกินร้านไหนกันเนาะ
ค่ะ
ครับไปเลยดีกว่าป่ะครับ โอ้โห
ซุ้มจะอยู่หน้าวัด ผ้าขาวปานเลยค่ะนี่
ครับอยู่ตรงข้ามกันนะครับนี่ ก็ร้านเริ่มเปิดแล้วนะครับนี่มีหลายร้านหลายซุ้มนะครับ
ปลาเพื่อ
โอ้โห
ปลากระบอก
ปลากระบอก
หมูย่างปลาเผา
ปิ้งย่าง ปิ้งย่างปลาเผานะครับมีหลามด้วยนะครับ
ครับผม
หลามกระบอกไม้ไผ่โอ้หลากหลายเมนูมากครับ
ร้าน เร่งมันเร่งก่อน
นี่เมนูก็ตามป้ายตามหน้าร้านเลยกุ้งเต้นก็มีครับ ครับ ไม่ต้องกลัวร้อนนะครับมีซุ้มนะครับมีหลังคากันร้อนนะครับ ไม่ต้องรอมืดค่ำ บ่ายๆก็มานั่งกินได้เลย
ใครมาไม่ถูกก็ปักมาที่ชื่อวัดนี่ก็ได้ ผ้าขาวป้าน
วัดผ้าขาวป้านนะครับวัดผ้าขาวป้านนะครับ
เจอซุ้มนั่งเลย
นี่
หลายร้าน
ใครมาเร็วก็หายห่วงเรื่อง แดดนะครับ
นี่ครัวร้านทองโอ
ปลาเผาปลากระบอก
นี่ครับ
้
เลยใหม่ๆเลยนะครับผม
ครับ นี่หลาม อ่ะดูก่อนว่า
ใหญ่มากนะครับผมกระบอก
จะนั่งกินร้านไหน ครับ
เต้นโอ้ย
โอ้เลือกไม่หวานไม่ไหวเลยร้านไหนดี
ครัวลูกเทพ
สาวๆเลือกเลยนะ
เลือกไม่ถูกเลยอ่ะ
เอาน้องกิฟเลือกเลยวันนี้ครับ
เลือกไม่ถูก
ในฐานะที่มาครั้งแรกนะครับ
มาครั้งแรก
มีครัวลูกเทพเปิดแล้วนะคะ
ครับผม
เปิดแล้วเปิดแล้วนะค้รับนี่โอ้
เปิดแล ว มีหลากหลาย
ครับ
ที่เราเคยกินครัวลูกเทพนี่แหละ
อ๋อ
ล่มกันเนาะล่มอยู่เนาะ
จะมีแบบโอเพนแบบนี้เลยครับ
โอ้ลงอุ้ย ลงอ่ะ
นี่ก็ได้
โอ้ตัวนี้ก็บรรยากาศดีเนี่ยครับ
โต๊ะนี้เลย
สาวๆเลือกตรงนี้เลยเหรอจัดไป ครับ
วิวสวยมากเลย
ว้าววิวสวยเนาะ อ่ะนั่งก่อน
ดูเมนูนะ
เจ้าอ่ะ
สรุปนั่งกันตรงนี้ครับโอ้โหนะ
โอ้หลายเมนูกิฟจัดเลยค่ะราคาไม่แพงนะหลักร้อยหลัก
ครับ
ราคาหลักร้อยวิวหลักล้านใช่ไหมพี่
สิบ ไม่ถึง 200สักเมนูเลย
นี
อื่ ม
ราคาจับต้องได้นะครับ
คนงามแหม
<laughs> อ่ะมีสาวมาจดออเดอร์ละ ร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
เปิดประมาณ3 โมงถึง 21
อ๋อ ถึง5 ทุ่มเนาะครับ
กิฟเราจัด
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นเนาะเป็นลูกเจ้าของร้านหรือเปล่าเนี่ย
เป็นน้องค่ะ
อ๋อเป็นน้องน้องอะไรครับเนี่ย
ลุยอะไรลุยกับ
น้องแต๋ว
น้องแต้วนะครับก็มาจดออเดอร์ให้เราละ
ปลาเรา อะไรแนะนำจ๊ะมีเมนูแนะนำ
จานเดียว
เป็นหมึกตะมุตะมิค่ะ จะเป็นหมึกชุบแป้งทอดคลุกกับน้ำผึ้งจะหวานหวานหน่อย
ลอง
หมึกตะมุตะมิ น้องแนะนำ
แค่ชื่อ
เออใช่
ก็ตะโมตะมิแล้ว
ครับ
เมนูไหนพี่
นู่นโอ้เรือเร็วเรือเร็วไปนู่นละ
โอ้
ครับ
แล้วก็อะไรอีกคะเมนูแนะนำ
ปลาค่ะปลาหมึกปลาค่ะต้มยำ
ซื้อปลาไป กินปลา
ปลานิลทอดสมุนไพรปลานิลมัดหมี่ก็อร่อย
อ่ะสาวๆเลือกเลยนะครับ
แต่ขอเมนูแรกก่อน
ตะมุตะมิ
<laughs> หมึกตะมุตะมินะ
หมูตะมุตะมินะคะ
ครับ
นินสมุนไพรเนาะหรือเอาเป็นนึ่งมะนาวดี
ใช่
นึ่งมะนาวก็น่าสนนะเนี่ย
แบบไหนอร่อยคะ
อร่อยทั้งสอง
อร่อยทั้งสองอ๋อ
เอาสาวๆว่าแล้วครับ Beerทริปกินได้หมดครับ
เอาทอดหรือเอานึ่งสมุนไพรเอานึ่งมะนาวดี
Beerทริปง่ายๆครับ
หนูได้หมดเลยพี่
หนูชอบแบบ
ก็มาเชียงแสนทีไรเราก็
กรอบ
ได้หมดเลย
แต่ตอนนี้หิวมากเลยเนาะ
ไม่ลืมที่จะมานั่งกินร้านริมทางแบบนี้นะครับ
เพื่อ
นึ่งมะนาวก็ได้
เป็นไฮไลท์ของที่นี่
สุขภาพ
ใช่
เลย
นึ่งมะนาวก็ได้ค่ะ
นึ่ง
ครับ
เพื่อสุขภาพข้าวสวยสาม
มะนาว
ครับ
สวยสาม
เอาอะไรอีกคะ เอาแซ่บๆยำๆไหม
ครับ
ยำยำอะไรดี
ไม่แพง
กองทัพต้องเดินท้องเนาะ
ยำเนี่ยแหละอร่อยเนาะเอาน้ำ
ยำมีแนะนำไหมจ๊ะอ่ะ
เอาเป็นยำยำ
เป็นยำรวม
อ๋อยำรวมเหรอเดี๋ยวให้น้องแต๋วแนะนำ
ต้มน้ำต้มๆดีกว่า
ปกติพวกพี่มานั่งอ่ะชอบมานั่งช่วงตอนหัวค่ำใช่ประมาณทุ่มหนึ่งแต่วันนี้ทนไม่ไหวขอมานั่งแบบช่วงบ่ายๆแล้วกันนะบ่าย
ทุ่มหนึ่ง
3บ่าย 4ครับ
กระดูกอ่อน เดี๋ยวคิดเมนูแป๊บ
ครับอ่ะเดี๋ยวมาดูเมนูของเราเนาะ
จุ่มๆก็มีนะน้องกิฟ
ครับ
โอ
จุ่ม้จุ่ม
หลากหลายเมนู
ครับ
จุ่มๆ เอาสี่อย่างก่อนก็ได้ค่ะน้ำเปล่าหนึ่งเปล่า
นี่ครับยำวุ้นเส้นของเรามาก่อนแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เมนูที่น้องเขาแนะนำมานะครับหมึก
แนะนำ
หมึกตะมุตะมิ
ตะมุตะมินะครับ
หมู
ตะมิ
เอาใหม่แล้วกิฟ
เดี๋ยวเป็นอ่ะดูน้องกิ๊ฟพูดหน่อย
หมึก อะไรนะหมึกตะมุตะมิ
ผ่านนะ
เมื่อกี้น้องกิ๊บขามเลยอะ
ผ่าน ชิม
<laughs>
แต่เขาแนะนำมานะคะเมนูนี้ต้องชิม
ครับ แนะนำอ่ะดู
เหลือปลานึ่งมะนาวกับ
ค่ะ
ครับอ่ะสาวๆชิมสองเมนูนี้ก่อนครับ
น้ำตะมุตะมิดีกว่า
ลองเมนู แนะนำนะครับ
น้องขอแนะนำเลยนะเมนูนี้
ครับจิ้มกันจิ้มซีฟู้ด
ซิม
จะหวานหวานแต่ก็อร่อย
ครับ
อืม
อื
เป็นไงบ้างเอ่ย
มกรอบ อร่อยหวานหวานกรอบกรอบ
อร่อยใช่ไหม ครับ
เด้งเด้ง
ครบเลยอ่ะหวานนิด
จิ้มกับสามรสเนาะ
ๆอร่อยอ่ะ
ครับ
อืม
อร่อยมาก
ว้าว
ถูกใจ
ถูกใจถูกใจ
ถูกใจน้องกิฟต์แล้วครับ
อร่อยใจแต่นะพี่เนาะปลาหมึกเด้งๆเลยนะคะ
ครับ
อืม
อือหือ
อร่อย
อืม
แวะมาเชียงแสนก็
ล้ำตะตะ
อืมน้ำจิ้มก็อร่อย
อย่าลืมมาเที่ยวมากินกันได้นะครับโซนนี้เป็นไฮไลท์เลย
ค่ะ
ติดแม่น้ำเลยนะคะ
ใช่
น้ำโขง
แม่น้ำโขง
บรรยากาศสวย
เก็บภาพเลย
อ่ะ น้องกิฟชิมยำวุ้นเส้นสักนิดนึง
เส้นเลยจ้า แซ่บ
ๆอือหืออันนี้ก็แซ่บ
ครับ
อร่อยหมดเลยอ่ะ
แซ่บดี
ไม่ธรรมดานะ
แซ่บ
ครัวลูกเทพนะครับร้านนี้ที่เราแวะนะ
เทพดูชื่อดิ เรากินหลายร้านอยู่ปกติ
ใช่
ใช่
มาก็วนกิน
อร่อยจริง
แต่ละร้านแต่ละร้าน
ก็ต้องลองสุ่มกันดูนะว่าร้านไหนอร่อยนะครับนะ
เนาะ แต่โอเคโปรลูกเทพอร่อย
ครับ
อร่อยไหมพี่ แซ่บไหม
ขับรถไกลคุ้มค่า
ตึงเลยอ่ะ
<laughs> ตื่นเลยนะเมื่อกี้ง่วงนอนนะครับ
ดีใจดีใจน้องกิ๊ฟชอบ
ตึงเลยอ่ะ ตึงเลยอ่ะแซ่บมาก
เดี๋ยว เดี๋ยวรออีก2เมนูนะครับ นะ
อร่อยผ่านผ่าน
ครับ
อาหารผ่านค่ะ
ว้าว
อร่อยแต่
อืมล้ำ
อ๋อเรือสินค้า
สปป.ลาวเมียนมาเดียว โอ้ ประเทศเพื่อนบ้านนะคะ
เรือส่งสินค้าเมียนมาเหรอครับเนี่ย
ธงอ่ะดูธงอ่ะ
มีธงใช่
เหลืองอ๋อธง
เหลืองเขียวแดง
เหลืองเขียวแดง
ธงพม่านะครับ
สบายมาก
สามประเทศอะ
เมนู ปลานึ่งมะนาวปลา
ปลานิล
ปลานิล
นิลนะครับ
ดูตัวใหญ่มาก
นะคะ
โอ้
ใหญ่มากเลย
ดูจานดูจาน
เต็มมือเต็มมือ
ดู ระวังหล่นระวังหล่นใจเย็นใจเย็นเนี่ย
หอม
คือหมึกมาด้วย
ครับ
หอมมากเลยเนาะ
กินด้วยกันเจ้าหอมมากหอมมะนาว
ร้อนๆเลยนะคะ
อ่ะ จัดไปครับ โอ้โหอีกหนึ่งเมนูนี่คืออะไรครับ
ต้มแซ่บปะโท
ต้มแซ่บใช่ไหม
โอ้โห
อ่ะ
ต้มแซ่บ
ต้มแซ่บเอ็นไก่
โอ้น้ำ
ต้มแซ่บเอ็นไก่
มาระวังระวัง <laughs> ว้าวหม้อไฟเลยนะ
ค่ะ อะไรตรงนั้นไหม
ครับ
น้องกิ๊บ
หม้อไฟโอ
ร้อนๆเลย
ใส่เฮ็ดใส่เอ็
ว้าว
้
นไก่ หมดหรือเปล่ากิ๊บได้
ครับ
โอ้โห
เยอะนะ
เยอะมาก
โอ้เป็นเยอะมากเลย
กินกันจุกๆเลย
เห็น
เบียร์
เอ็น
เอ็นละเอ็นมาละ
ครับ
ใหญ่ๆเลย
นี่นี่นี่ตินนี่
ครับ โอ้โห
ว้าวไปจัดไปลุยปลาเลยโชว์พี่เบียร์
ครับ ไป
ดูเลย
เลย
ครับอ่ะสาวๆจัดการเลยครับ
พี่ตักต้มแซ่บให้
อ่ะ มากิบลองชิม
ปลาเด้งๆเลย
ปลานิลนึ่งมะนาวนะครับ
ปลาเนื้อมะนาว นะคะ
ลองดู กับบรรยากาศดีๆในวันนี้
จัดจ้านไหม
อร่อยมากเลยพี่
น่าจะทำสูตร
ครับ
ปลาหวานมากเลยนะคะ
ฝีมือ
เนื้อหวานใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แสดงปลาสดนะครับ
ปลาสดเนื้อหวานมาก
บางทีลืมน้ำลายแล้วเนาะ
ครับ
เดี๋ยวตั้งกล้องกินด้วยกันนะ
ค่ะ นี่นะคะ
ดูสาวงามกินไปก่อนนะคะ
ดูสั่งงานกินก่อนโยคือ
ยกขึ้นมากเลยนะคะ
หยกคือเมีย
ครับ
สาวอาคามาเที่ยวครั้งแรก
ใช่
อร่อย
ถ้าสวยว่าไงนะย่อมือเหร
ย้อมมือ
เยอะ
อย่อมือไงน้ำกิบย่อมือมากวันนี้
ย้อมมือนะคะ
เหมือนเด็กเลยเนาะตัดผมใหม่
ย่อมือโยคือเมีย
ตัดผมใหม่กระชากวัยเลย
ตัดผมใหม่สั้นสั้นไปนิดนึง
ได้ครับแบบนี้แหละครับ
น่ารักสั้นไปนิดนึง
เฟรชชี่เฟรชชี่นะครับนะ
น่ารักน่ารัก
จ้า
ชิม
ต้มแซ่บ
เอ็นไก่โอ้เอ็น
ต้มแซ่บเอ็นไก่
ต้มแซ่บก็ แบบใหญ่มากเลยนะเด้งๆเลยนะเนี่ย
ครับ ลองดูครับ
แซ่บมาก
แบบ
ลองก็ลองอร่อยก็อร่อย
ครับ
เผ็ดเปรี้ยวกำลังดี กลมกล่อม
หอมเหมือนพริกขั่วหอมๆอ่ะ
อ๋อ
หอมค่ะ
อร่อยมากเบียร์
สรุป4เมนูนี้ชอบเมนูไหนสุดครับ
หนูเหรอคะ
นี่
ครับ
สาวอันนี้
ค่ะ
หมึกตะมุตะมิส่วนครูเอี้ยงชอบ3เมนูนี้
ใช่
นี่ยังไม่ได้กินแต่ที่บอกว่าอร่อย
อันนี้ได้อยู่ปลาหวาน
ครับ อืม
ชิมดิปลา
ได้อยู่ ครบ
ครับ
กินข้าวด้วยกันนะคะอร่อยมากเลย
ครับ
เดี๋ยวพี่ต้องชิมปลา อร่อย
มื้อเที่ยงมาเป็นมื้อเย็นนะจัดไป
ก็ ปกติก็จะเจอน้องกิฟแต่บ้านสวนนะครับรอบนี้ขออนุญาตพามาเที่ยวเลย
สวงค่ะ ได้ค่ะ
ครับ
อร่อยเนาะพี่เนาะอร่อยมากเลย
มาเที่ยวมากินนะครับ
วันนี้
กินสามรสนิดนึง
เที่ยวไกลด้วยนะคะ
ครับ
เที่ยวไกล
<laughs> ใช้ได้เนาะ
จากเมืองเชียงรายประมาณชั่วโมงกว่าเอง
ใช
ค่ะ
เชียง่แสน มาเที่ยวสามเหลี่ยมทองคำแวะมาเที่ยว นั่งกินที่ริมโขง
อันนี้อร่อย
ครับ
ตะมุตะมุตะมิ
ที่นี่ ครับหมึกตะมุตะมิ
อร่อยอร่อย ตะมุตะมิเหรอคะ
ใช่แล้ว
หมึกปลาหมึกตะมุตะมิ
ใช่ค่ะหวานนิดกรอบกรอบเด้นเด้น
ที่นี่ก็จะเป็นสามเหลี่ยมทองคำนะครับ3ประเทศ
ชายแดน
ลาวพม่าไทยนะครับ
อันนี้ก็เป็นลาวแล้วเนาะ
ใช่ครับ
อากาศดีมากเลยนะเนี่ย
ครับกินกันต่อ
4 โมงยังไม่ร้อน
ค่ะ
นกมาแล้ว
<laughs>
โอ้
สวยเลยเบียร์
ครับ
ใส่นี้เพิ่ม
ใส่นี้เพิ่มหน่อย ต้มก็อร่อยนะคะพี่พอ
ครับ เพิ่มมา สามรสเข้าไปเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าเขาทำมากลางๆแบบรสชาติไม่เผ็ดมาก
อ่ะสาวๆเดินย่อยเนาะครับดูบรรยากาศตามแต่ละร้านนะครับ
ดูเขาชอบไปย่าง
โอ้
แป้งนมเด้งๆเลยนะ
แป้งนม
มีหลายร้านให้เลือกนะคะ
ครับ
แล้วก็สุ่มๆนั่งไป
<laughs>
แล้วมาอุดหนุนเนอะ
ครับ หลายร้านจริงๆยาวไปนู่นเลยนะครับ ครับ ครับ
มาได้นะครับ
อืม ครับผมขายอะไรปลาเส้น
ปลาเส้นปลา
ข้าวเหนียวแมลงทอด
ทาโร่โอ้ปลาหมึกด้วย
ปลาหมึก ครับ
เห็นน้ำมะพร้าวน้ำปั่น
เงินบันได
ลงตรงนี้ก็ได้มั้ง
บันไดเนี่ยพี่
ครับตอนนี้ก็มีเรือบริการท่องเที่ยวนะครับ แต่ว่าสาวๆบอกว่าไม่สนใจสนใจอะไรเอ่ย
น้องไอติมไม่ใช่ขายไอติมขายตามสั่งขนมจีน
อ้าว <laughs> ตอนแรกนึกว่าร้านไอติมไม่ใช่นะ
น้องไอติม
อ๋อ อดเลย
น้ำ
คนนี้อยากกินของหวาน
โอ้
ครับ
นี่ที่นั่งนะ
นี่ข้างล่างโน้นก็มีเรือนำเที่ยวนะครับ ชมวิวแม่น้ำโขงบรรยากาศสวยๆยามแลง
นี่ผลไม้ดีกว่า
ครับ
อ๋อเหรอโอเค
อ่ะตบท้ายด้วยผลไม้เนาะ
ผลไม้มาหาไอติมแต่ได้ผลไม้ค่ะ
<laughs> น้ำปั่นก็มีนะ
เออ อุ้ยเป็นน้ำส้ม
อ่ะสาวๆแล้วแต่เลยครับ อ่ะได้แล้วครับ
ผลไม้ล้างปาก
อ๋อ
จะลุก หอม10 บาท
ครับ เดินทางมาที่มาตามรอยกันได้นะครับที่
อืม
ค่ะ
เชียงแสน ก็บริการ
ของกินเยอะเนาะเส้นเนี้ย
ใช่หลายร้านของกินเยอะรสชาติก็อร่อย
ของกินเยอะมาก
นะครับ
โอ้ผลไม้อร่อยมาก
อร่อยจริงนะพี่10 บาทเองนะ
พาน้องกิฟมาที่
สามเหลี่ยมทองคำครั้งแรกก็เจ้า
สามเหลี่ยมทองคำ ครับ
ครั้งแรกเจ้า
<laughs>
ยังงงว่าทำไมถึงเรียกว่าสามเหลี่ยมทองคำเนาะ
เพราะว่าสามประเทศมาบรรจบกัน
อ๋อ
สุดเขตแดนสยามไทยลาวเมียนมา
ครับ
ถ้ามีโอกาส
ไทยลาว
ถ้ามีโอกาสก็อย่าไปเที่ยวลาวนะคะ
เมียนมา ครับ
ข้ามไปตรงนี้ก็ลาวแล้วค่ะ
ไว้มีโอกาสนะน้องกิฟเนาะอาจจะพาล่องเรือไป
ใช่ใช่
คาสิโน
สปป. ลาวนะ
เดี๋ยว
เพราะว่าฝั่งนู้นเป็นคาสิโนแต่ต้อง
ครับ โอ้น้องกิฟ
อ๋อ
มีเวลาเนาะ
ดูอนาคอนดา
อุ้ยตกใจ <laughs> ตกใจ
<laughs> กิฟตกใจตัวใหญ่มากวัฒนธรรมเสมือนเลยนะ
อยู่นะ ตกใจ
อนาคอนดา
ครับ ครับ
ถ้าวันนี้ไม่มาก็คงไม่ได้เห็นเนาะ
ครับ
เออแปลกหูแปลกตา
จุดเช็คอินครับน้องกิฟ
อ๋อ ถ้ามาก็ต้องมาตรงนี้ใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นจุดแลนด์มาร์คที่
จุดเช็คอิน
มาถึงแล้วสามเหลี่ยมทองคำ
สามเหลี่ยมทองคำใช่แล้วครับ อยู่ตรงนี้ครับ
ค่ะ
สามประเทศครับ
อ๋อ
นี่ก็ครั้งแรกเนาะ
ใช่ใช่
มาเก็บเกี่ยวประสบการณ์เผื่อครั้งหน้า
ครั้งแรก
มาเยือนอีกครั้งแล้วก็ข้ามประเทศเลย
ค่ะ
<laughs> นี่
รอบหน้าต้องไปลุยละ
ครับ
แม่น้ำที่แยกออกไป
อ๋อ
ไทย ลาว เมียนมาเมียนมาตรงไป
ครับนี่สาวๆอยู่ตรงกลางนะครับนี่ มาถึงแล้วนะครับสามเหลี่ยมทองคำโอ้โห
ไปดูน้ำ
เมียนมาไทย Laos
แล้วก็มาแล้วก็ไม่อยากกลับละอยากเที่ยว <laughs> อยากเที่ยวต่อ
อ้าว <laughs> อยากเที่ยวต่อ พาไปเที่ยวคาสิโนดีไหมเนี่ย
อยากเที่ยวต่อ
ไปล่องเรือไปเลยดีกว่า
เรือปิด2 ทุ่มเนาะแต่บอกว่าวันเดี๋ยวนี้เขาเลื่อนเวลาหรือยัง
อ๋อไม่ทันแล้ว ครับ
อืมอืม
ที่เคยมีประสบการณ์ละ
พี่เคย
อ๋อ
พายุ
ข้ามไปราคากลับพายุเข้าพอดีเกือบไม่ได้กลับ
เกือบกลับ
มีโอกาสเนาะ
<laughs> ครับ
เจ้า
ไปจัดการเวลาไปหาตังค์ก่อนเที่ยว
ได้ครับ
ไปค่ะฝั่งนี้ก็จะมีของฝากนะคะเสื้อผ้าเนาะ ยาหอมยาดม เรือแก้วกุศลธรรม
คาสิโนอยู่ข้างหน้านู่นน้องกิฟ